เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมคะว่า คนไทยแทบทุกคนมักจะตอบว่า แล้วแต่ อะไรก็ได้ เลือกเลย หรือได้หมด ซึ่งวลีในภาษาอังกฤษที่จะใช้แทนคำพูดเหล่านั้น เราจะนึกถึง up to you ซึ่งเป็นวลียอดฮิตเลยทีเดียว อันที่จริงแล้วยังมีอีกหลายวลีหลายประโยคเลยนะคะ ที่สามารถนำมาใช้สื่อสารได้ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ มาเรียนรู้ภาษาอังกฤษให้ perfect กัน Let's go เรามาเริ่มต้นกันที่ประโยคที่หนึ่งค่ะ You choose You choose แปลว่า เธอเลือกสิ เลือกเลย ประโยคที่สองค่ะ It's up to you It's up to you แปลว่า แล้วแต่เธอ ประโยคที่สามค่ะ It depends on you It depends on you แปลว่า ขึ้นอยู่กับคุณเลย ประโยคที่สี่ค่ะ Do as you please Do as you please แปลว่า เอาที่คุณพอใจเลย ประโยคที่ห้าค่ะ The choice is yours The choice is yours แปลว่า คุณเลือกเองเถอะ ประโยคที่หกค่ะ Don't mind me Don't mind me แปลว่า ไม่ต้องถือสาฉันนะ ตามสบาย ประโยคที่เจ็ดค่ะ It's your decision It's your decision แปลว่า คุณตัดสินใจได้เลย ประโยคที่แปดค่ะ It's no skin off my nose It's no skin off my nose แปลว่า เลือกได้เลย ฉันไม่ถือสาหรอก ประโยคที่เก้าค่ะ Make up your mind หรือ Make up your own mind อีกครั้งนะคะ Make up your mind หรือ Make up your own mind แปลว่า คุณตัดสินใจเองเลย ประโยคสุดท้ายค่ะ You can do what you like หรือ You can do as you like อีกครั้งนะคะ You can do what you like หรือ You can do as you like แปลว่า เลือกตามที่คุณชอบเลย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ สิบ ประโยค เพื่อนๆสามารถนำประโยคไปใช้กันได้เลยนะคะ จะได้ไม่ต้องใช้ให้จำเจซ้ำซากอีกต่อไปสำหรับวันนี้ see ya.